ใครอยากดูกำเนิดน้องแชมเปญบ้างแตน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  สวัสดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกูนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers Season ที่สี่นะแบะ สวัสดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกูนะคะ แล้วก็วันนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger Season ที่สี่นะคะ กับการเล่นกำเนิดน้องแชมเปญหรือการ Evo น้องแชมเปญนั่นเองนะคะ หลังจากที่กดกาชาไปแล้วเนี่ยพี่กุ๊กกูก็ได้แชมเปญโคนี่มา ซึ่งเป็นเจ็ดดาวนะคะ เราก็เลยมาอัปเกรด เราจะมาอัปเกรดกันนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ย พร้อม Evo เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> Evo เลย ของครบด้วยเป็นยังไง นี่จากน้องแชมเปญสีเขียวก็จะกลายเป็นโรสแชมเปญสีชมพูนะคะ มีของครบถ้วนแบบนี้ของครบถ้วน <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้วด้วยความตื่นเต้น โอเค ของครบถ้วนแบบนี้นะ เราจะ อีโวกันเลยใช้เงินอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ ของที่ใช้ก็มีโคนี่มิวหกอันนะคะ โคนี่มาการอนหกอัน มี orange potion หกอัน pink potion หกอัน และ organic pineapple หกอันนั่นเองนะคะ พร้อมแล้วกด Evo เบย แสดงเรียบร้อย กลายเป็น pink champagne โคนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อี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 เป็นไงล่ะ คราวนี้นะคะเราก็มีโคนี่ส่งตัวแล้ว <laughs> เหมือนที่คนอื่นเขามีกัน ฉันก็จะมีบ้างแบบนี้นะคะ มาอัปเกรด เพิ่ม เพิ่มเลเวลกันนิดนึง นี่ดองกบเขียวมาเยอะมาก อัพไป นี่ นางตอนนี้ max อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม ยังไม่มีกบแดงอัพนะ <laughs> เพราะฉะนั้น โอเค ตอนนี้ก็เลเวลอยู่กำลังดีเรียบร้อยนะคะ ประมาณร้อย เดี๋ยวเราต้องกด กดไปเอาไปเก็บเลเวล นะ ต้องเก็บเลเวลแล้วล่ะ ปึ๊บ จะดึม โอเค โอเค เราอยากจะเอาเข้าทีมมากๆ แต่ว่าตอนจริงตอนนี้ทีม พี วี พี ของพี่กูเนี่ยก็ค่อนข้างลงตัวนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาน้องโคนี่เข้าทีมอีกสักตัวจะดีไหม <laughs> ไปดูดีกว่าว่าเรามี เกียร์ไว้ให้น้องโคนี่ใส่หรือเปล่านะคะ เรียบร้อยหลังจากไปใส่ของมานะคะ มีเปลี่ยนของของตัวอื่นนิดนึงเพื่อที่จะเอาเข็มขัดมานะคะ ตัวนี้เนี่ยพิงค์แชมเปญโคนี่นะคะ พี่กูใส่ ธนูใส่หมวกปีกนะคะ แล้วก็ใส่เข็มขัดนั่นเอง ซึ่งแชมเปญอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่กูใส่เป็นถุงมือรอยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะพริ้วว่างั้นเถอะนะ มีความพริ้วนี่ ตัวนี้เนี่ย skill use rate เยอะมากนะคะ เพราะว่าใส่เป็นกระเป๋านะคะ ก็ร้อยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ skill use rate นี่แบบ กระหน่ำมาก ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบสอง เลย แล้วก็ต้าน skill เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนี่ยน้อยกว่า เพราะว่าไม่ได้ใส่ถุงมือรอยนะคะ ก็ เอ่อมีหลบ skill แหละ แล้วก็มีต้าน skill อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าตัวนั้น แต่เราก็ ก็ได้แหละ มีสองตัวก็ดีกว่าตัวเดียวนะคะ ลองดู อันนี้ต้องลองเลย ว่าแต่จะไปแทนตัวไหน <laughs> แทนตัวไหนดี ช็อกโก้ไหม ก็กูจะเปลี่ยนตัวนี้นะคะ เอาให้พลิ้วไปเลย สำหรับแชมเปญโคนี่ คือเอา skill use rate ออก นี่ เอาให้พลิ้วแบบ พลิ้วสุด ตัวนี้ใส่กระเป๋าแทน อ่า เน้นใช้ skill ไปตัวนี้ นะคะ เน้นใช้ skill แต่ skill นางไม่แรงอะนะ แต่ก็เน้นใช้ skill ไป แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเน้น เน้นให้ยืนหยัด อยู่ได้ด้วยการ ใส่หลบ หลบกระจายไปเลย แน่ หลบกระจายไปเลยนะตัวนี้สำหรับ cony champaign นะคะ <laughs> skill use rate กับ skill นี่ ต้าน skill หลบ skill หลบหลีก อลังการ ดูซิว่าจะหลบพริ้วหรือเปล่า ดูซิจะพริ้วไหม เดี๋ยวเราไปลอง ไปลองไปลอง แทนเสือขาวนะคะ ไปลอง มาแล้ว จัดไป มีโคดี้สองตัวคราวนี้ ลุยเลย ไม่แคร์ <laughs> แทนที่จะไปเก็บเลเวลก่อนนะเราเนี่ย เลเวลไม่เต็มด้วยนะ เปรี้ยวไหม ไปฮะ ดูซิว่าจะพลิ้วแค่ไหนสำหรับน้องแชมเปญโคนี่นะคะ แต่ต้องเอาตัว buff ออกมาซะหน่อยนะ อย่างนี้ รู้สึกว่า buff น้อย แชมเปญโคนี่ ใส่หลบให้ขนาดนั้นยังจะตายอีกเหรอ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย มาดูแชมเปญดีกว่า ใครใครยังอยู่ แชมเปญตัวไหนอยู่บ้าง แชมเปญตัวที่เป็นสีทองนะคะ คือตัวที่พี่กูใส่หลบ skill ขั้นสุด หลบแบบหลบกระจุยอะ มาดูซิว่าจะหลบได้จริงๆไหม <laughs> จะหลบได้จริงๆหรือเปล่า ก็หลบได้ระดับหนึ่งแหละเนาะ คือหลบได้เก่งแต่ก็อาจจะไม่ค่อยออก skill ไงคะ เราก็มีอีกตัวหนึ่ง ช่วยกันช่วยกัน ก็จะเห็นว่าตัวที่ยังรอดอยู่ก็จะเป็นตัวที่เป็นโกแชมเปญ ตัวที่หลบเยอะๆนั่นเองอ่ะแต่ก็โดนอยู่ดีอะนะ มีความโดนโจมตี เอามัวแต่มอง เอ้าทำไมข้างหลังหายล่ะ ทำไมข้างหลังหาย ทำไมล่ะคะ นั่น ยิงมาติดอีก ยื้อ ยื้อและดื้อดึงอยู่ตรงนี้ตอนนี้ มีความยื้อ กระเด้งไปบ้าง กระเด้งไปบ้าง จัดให้นางกระเด้งหน่อย ยื้อมาก ตอนนี้แชมเปญเรามีสองตัวนะคะ ยิงโดนแล้วในที่สุด เป็นไงล่ะ ยิงโดนแล้วจ้า เป็นไง ต้อง moonwalk แล้วล่ะ น้องรันต้อง moonwalk แล้ว พูดเลย โหนี่ <laughs> พูดเลยว่ายื้อ มีความยื้อสูงมาก ยื้ออยู่นานมากนะเมื่อกี้ อื้อหือ มีความยื้อ ยื้อสุด นี่มันกุ๊กกูสายยื้อชัดๆ <laughs> กุ๊กกูสายยื้อ เนี่ยของจริงแน่ของจริง ยื้อของจริงเลย มีความเมื่อยมือมากตอนนี้ แล้วก็ ไม่กล้าที่จะกดออโต้ เพราะรู้สึกว่ากดออโต้แล้วแบบ จะแพ้ <laughs> จริงน้องช็อกโก้นี่ขาดไม่ได้นะ น้องช็อกโก้นี่เป็นอะไรที่เลิศนะ เออ เอาออกไปนี่แย่เลย ต้องมีไว้นะคะ ช็อกโก้กับมิกุเนี่ย เรียบร้อย บ้านแตกจ้า เรียกว่าบ้านแตก ตัวยังเหลือเพียบเลยนะ แต่ว่าฐานพังนะคะ เฮ้ย ดีอะ มีแชมเปญสองตัวแล้วดีดี <laughs> เลอค่ามาก เป็นไงกันบ้างคะ ก็กำเนิดใหม่น้องแชมเปญอีกหนึ่งตัวของพี่อุกูนะคะ ตอนนี้เรามีแชมเปญสองตัวแล้ว <laughs> เอามาแทนเสือขาวนะคะ แล้วก็เสือขาวตกกระป๋องไปเป็นที่เรียบร้อย จริงๆก็ยังอะไรเอาวรเสือขาวอยู่นะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเสือขาวอ่ะมีพลังโจมตีค่อนข้างสูงกว่านะคะ จริงๆแล้วก็เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะคะ แต่ตอนนี้เอาเป็นว่าเรามีแชมเปญสองตัวนั่นแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ตามด้วย ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะ ใครที่ยังไม่ติดตามรีบกดติดตามกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆที่กูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger ไปแล้ว บ๊ายบาย